เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับมาวันนี้มาเซิร์ฟเดิมครับเซิร์ฟแชมเปี้ยนแต่ก็เป็นเซิร์ฟวันที่2ละ แล้วก็จะมาหาล่ากันต่อนะ ตอนนี้คือเจอเป้าหมายครับข้างหน้าเรากำลังขี่ม้าอยู่นะ แต่เรามาแล้ว ฟับ นี่ไงแล้วก็ร่วงหนึ่งโอ้ยดูดิ ยังมีอีกนะ นี่ไง และก็เรียบร้อยครับร่วงสอง ตอนนี้เหลือแค่คนเดียว มา นี่ไงมาดูกันครับว่าแก๊งนี้คือจะมีของอะไรบ้างเนี่ย อันนี้คือได้กลเบาเลยก็เป็นเสื้อเฮ้ยมาแล้ว นี่ไงแล้วก็เรียบร้อยครับร่วงไป นี่คนนี้คือปืนไม่ drop นะ แล้วก็เก็บของมา ไป โหยดูดิไม่มีปืนเลยว่ะ เราได้แต่อะไรมาเนี่ยตอนนี้ผมใช้เป็นปืนสกาครับแล้วก็ ใช้เป็นกระสุน AK นะ แล้วก็ไล่ยิงเลย ตอนนี้คือมีคนอยู่ในท่าเรือว่ะ แล้วก็ฟับ โอ้โหอีกนิดเดียวมาแล้ว นี่ไงแล้วก็เรียบร้อย เห็นครับว่าปืนจะ drop ไหม ไม่โอ้โหนี่คือได้แค่ลูกซองว่ะแต่ก็เก็บมา Shark Premium รวมทุกความบันเทิงไว้ที่นี่ที่เดียวแล้วไม่ว่าจะเป็น YouTube Premium ต่ออายุเมลเดิมได้เลย หรือว่าใครที่เป็นสายดูอนิเมะดูซีรีส์เนี่ยก็จะมี Netflix Disney รวมไปถึง iQIYI ก็ยังมีเลยครับ และก็ยังมีระบบแจ้งเตือนหมดอายุล่วงหน้าให้ด้วยครับ ไม่ว่าจะดูหนังฟังเพลงไม่มีขาดตอนแน่นอน สามารถสแกน QR Code บนหน้าจอได้เลยครับ จะมีแอดมินดูแลตลอดทุกอายุการใช้งานเลย สนุกทุกความบันเทิง ความบันเทิงที่คุณต้องการต้อง Shark Premium เฮ้ย แล้วเพื่อนในทีมเรานี่คือโดนว่ะ โดนฟาร์มาร์ยิงครับ แต่เรามาแล้ว นี่ไง แล้วก็ร่วงหนึ่ง แต่ก็มีอีกคนหนึ่งนะ นี่ ดูดิ มาแล้ว แล้วก็เรียบร้อยครับ แล้วก็ร่วงไป แล้วก็ต้องรีบซ้ำ เดี๋ยวน่าจะชุบมาเนี่ย แล้วก็ไปหาเลยจ้า นี่ โอ้โห ดูดิ ปืนที่คือไม่ drop ว่ะ ไปแต่ก็ไม่เป็นไรครับ ทุกคนนี้ว่าจะได้ปืนมาไหม โอ้โห นี่คือได้ไอ้นี่มาว่ะแล้วได้กลเบา ฟาร์มาร์นี่คือไม่ตกครับ มาแต่นี้ก็มี airdrop ตกครับ แล้วก็ตกที่ท่าเรือ เดี๋ยวเราก็ไปเก็บกันนะแต่นี้ก็อยู่ airport ครับ ใกล้ๆเลย นี่ มาแล้วตอนนี้คือเราก็มาถึงก่อนคนอื่นเลยครับ เราก็มาหาทำเลดีๆแล้วก็มานั่งเล่นกัน นี่ เดี๋ยวจะมาอยู่บ้านนี้เลยแต่ก็ต้องมีคนมาแน่ครับตอนนี้คนก็เยอะด้วยนะ ตอนนี้คือมีรอยเท้าม้าว่ะ ดูดิ อยู่นอกบ้านเราเนี่ย เดี๋ยวมาแน่ครับแล้วก็ดักยิงเลย นี่ เฮ้ย นี่ไงแล้วก็ร่วงหนึ่ง แล้วก็สวยแต่นี่คือร่วงสองครับไป ดูของนะโอ้โห อันนี้คืออะไรเนี่ยกะโหลกนี่คือเต็มตัว ดูดิ ตอนนี้คือคนเยอะมากอ่ะแต่ว่าตอนนี้คือผมต้องรีบยิงครับเพราะว่า ตอนนี้คือหน้ากากพังนะ นี่เดี๋ยวเราก็น่าจะตายกับรังสีเนี่ย มาลองยิงดู นี่ไงแล้วก็ร่วงครับโอ้โหดูดิ แล้วคือมีคนล้มว่ะ ตอนนี้คือหลายทางเกิน ผมนี่คือต้องหาหน้ากากก่อนนะ โอเคแล้วก็ได้มาแล้ว นี่ไงยูซี่แล้วก็ฉีดยาแป๊บหนึ่ง ตอนนี้คือรังสีนี่คือ70กว่าเลย ตอนนี้มีคนขี่ม้าครับ อยู่ข้างหน้าเราเลยแต่เรานี่คือน่าจะเนียนอยู่นะ นี่โอ้ยนี่คือเพื่อนโดนว่ะและคือใช้สกาด้วย และก็นี่ไงแล้วก็ร่วงครับ โอเค แล้วก็ซ้ำไป เฮ้ยตัวนี้คือมาไม่พักเลยยูซี่เนี่ย โอ้โหดูดิและปืนมันนี่คือไม่ drop ด้วย ของจริง มันก็มาใหม่นะ แล้วก็ฉีดยาแป๊บหนึ่งตอนนี้คนน่าจะเยอะครับในเมืองนี้เนี่ยดูดิ มาแล้วโอ้ยโอ้ย และถามจริงตอนนี้คือหลายทางมากอ่ะผมนี่คือเกือบตายเลือดนี่คือเหลือ13นะ แล้วเพื่อนในทีมเรานี่คือวาร์ปกลับบ้านแหละ ตอนนี้คือโดดเดี่ยวครับมาแล้วก็ฉีดยารอ เฮ้ยแล้วคือใครมาปาสโมกอะไรตรงนี้เนี่ย นี่โอ้ยดูดิ คนปาอยู่นี่ ตอนนี้คือ airdrop เปิดแล้วนี่ไงเราก็ยิงไปแต่ว่า เราจะไปเก็บตรงนี้ไม่ได้ครับเพราะว่า ข้างบนนี้คือมีคนคบอยู่2คนนะ แล้วคือใช้ปืนหนักด้วย มา โอ้ย นี่ไงและคือ จังหวะที่เราปีนนะ ร่วงหนึ่งโอ้โหและดูดิ ผมยิงร่วงแล้วคือมันสวนมา แล้วก็เรียบร้อยครับมาดูว่าจะลุกได้ไหม นี่โอ้โหและโดนว่ะ ตอนนี้5 วิเลยว่ะไม่รู้ว่าเราจะไปทันหรือเปล่า ว่ะตอนนี้ก็มีคนเปิดห้องครับที่ airport เนี่ย แล้วก็รีบไปเลยนะเผื่อว่าจะได้ของมา มาแล้ว ตอนนี้คือห้องมันเพิ่งเปิดเลยแสดงว่า เมื่อกี้นี่คือไม่มีคนใส่ฟิลนะ ดูดิ นั่นคือเป็นใช้เป็นปืน M4 QB เลยว่ะ แต่เรามาแล้ว มา นี่และคือเจอคนร่วงและคนยิงหนึ่งนะเรามาเล่นคนนี้ก่อนเลย และก็เรียบร้อยร่วงไป มาตอนนี้มีคนอยู่ในห้องครับคนเดียว มาแล้วก็ไปหาเลย แล้วก็ฟับ และก็เรียบร้อยครับจังหวะนี้ ผมว่า น่าจะร่วงหมดนะ เก็บของมา นี่ มาตอนนี้ผมว่าผมได้ของมาครับแล้วก็ได้ลูกบ้องมาเนี่ย ของก็น่าจะมีประมาณนี้แหละมันก็เป็นเซิร์ฟแชมเปี้ยนนะ มันก็สุ่ม drop ครับไป แต่ของดีนี่คือไม่ค่อยมีเลย แต่ก็พอได้อยู่ ปืนหนักนี่คือหลายกระบอกอยู่นะไป แล้วก็มาถึงบ้านเราครับเดี๋ยวมาดูว่าเมื่อกี้นี่คือผมได้ของอะไรบ้างเนี่ย เมื่อกี้นี่คือเราก็ไปกับปืนไอ้นี่เลยปืนสกากระบอกเดียว นี่ลูกบ้อง2ลูก QB แล้วก็สกา แล้วก็มีนี่ครับ AK ด้วย M4 ก็ได้มานะ ว้าแล้วก็มาต่อที่ห้องม่วงครับมาดูกันครับว่า ห้องม่วงนี่คือจะ drop ของดีหรือเปล่า แต่วันนี้คือของดี drop แล้วครับ แล้วก็ต้องได้บ้างแล้วไหม แล้วก็สวยตอนนี้คือผมได้ C4 กับไอ้ปืน M7 มา แล้วก็เก็บมาครับ ตอนนี้ผมบอกเลยว่าเราก็ต้องแย่งฟาร์มอ่ะเพราะว่า ถ้าเราไม่เปิดนี่คือคนอื่นมันก็เปิดนะ คนอื่นมันก็ไล่ฟาร์มเหมือนกันครับเราก็ต้องไวอ่ะ แล้วก็ได้มาละ ไป แต่ก็ถือว่าดีครับรอบนี้เนี่ยเราได้ C4 กับหมวกคายมา เจอคนครับแล้วก็ขี่ม้ามาทางนี้ นี่ไง โอ้โหดูดิ ได้ถามจริง ตอนนี้คือผมได้เป็นปืน AK มาครับแล้วก็ เราได้การ์ดมานี่คือครบทุกสีเลยนะ บอกเลยว่าตัวฟาร์มห้องเลยตัวนี้เนี่ย โดนแล้ว โอ้ยโอ้ย และคือปืนหนักด้วย ไม่ได้คือผมจะยิงม้าทิ้งเลย แต่ก็คิวบีเลยว่ะ แต่ก็สาหัสอยู่ครับดูดิ ยังมีคนอีกนะแล้วก็ฉีดยาแป๊บ มา ตอนนี้ผมบอกเลยว่าคนมันก็เริ่มใช้ปืนหนักกันละ แล้วก็จะประมาทไม่ได้นะครับ นี่ โดนสวนนิดเดียวนี่คือเราก็น่าจะร่วงเลยนะ ดูดิ โอ้โห แล้วเคยเกือบร่วงแต่ก็รอดมา แล้วก็ได้เป็นปืนในนี่มาครับปืนสกา นี่ มา เราก็ต้องหาที่ปั๊มยาก่อนเนี่ย ตอนนี้คือสาหัสมาก และมันนี่คือมาไม่พักเลยเรายิงร่วงไปมันก็มาใหม่ครับ ลงมาแล้ว นี่ไงแล้วก็ร่วงครับไอตัวนี้คือมันใช้บาเรตเลยนะ นี่เราได้มาแล้วไป เก็บมา เราได้บาเรตมาครับ ผมว่าเราก็ไปดีกว่านะแถวนี้คือบ้านพวกมันน่ะ เจอคนครับข้างหน้าเราแล้วก็คนเดียวด้วยลงมาแล้ว นี่ไงหูย และคือปืนหนักเลย มา เราได้มาแล้วครับอันนี้คือได้เป็นปืน M7 มาและของแต่งเต็ม บอกเลยว่าของดีนะ แล้วก็มีรองเท้าไฮด้วยครับป่ะ แล้วก็มีคนอีกนะป่ะ บอกเลยว่าเดือดครับจังหวะนี้ โอ้ยโอ้โหดูดิ นี่ไงอันนี้คือคนเดิมชัวร์ นี่ไงแล้วก็ร่วงไป จังหวะที่เราปั๊มยาแล้วก็ โดนยิงว่ะโอ้ยโอ้โหคือบอสเอาว่ะ แล้วก็สวยครับ บอสมันก็ ร่วงพอดีมันก็ใกล้ตายแล้วไป ก็ได้ปืนหนักมาครับ2กระบอกเลยเนี่ย แล้วก็มาแอบปั๊มยาแป๊บหนึ่ง มาตอนนี้คือเต็มหลอดแล้วตอนนี้ผมขาดแค่ไอ้นี่หว่าขาดแค่กางเกงไฮครับ แล้วก็จะได้เซตไฮครบเซตนะ บอกเลยว่าถึกแน่ ดูดิตอนนี้คือมันมีคนว่ะ และคือมันอยู่บนบ้านครับ มันนึกว่าคนจะขึ้นบนบ้านมันไม่ได้อะเดี๋ยวเราก็โดดไปหาเลย นี่ ตอนนี้มันก็สามารถเรดได้เลยครับ เอามาแล้ว เดี๋ยวก็จะเรดเอาปืนมันกัน เฮ้ยโอ้โหคืออยู่นี่ นี่ไง เก็บมาครับเราได้ปืน M4 มาอันนี้คือผมไม่ต้องเรดเลย เราได้มาเฉย และคือผมต้องโดดลงไปอ่ะเมื่อกี้นี่คือเผลอเก็บมา เอาเรื่อง ไป แต่ก็ปั๊มยาอะไรก็ไปดีกว่านะ แถวนี้คือบ้านมันครับหลายคนเลย เอาว่าแต่นี่คือผมเจอคนเรดครับ นี่ต่อหน้าต่อตา มา นี่ไงแล้วก็ร่วงไป มาดูกันครับว่าเราจะได้ระเบิดมาหรือเปล่า นี่ มันก็ต้องมีแล้วไหม โอ้โหและถามจริงเราได้แต่กะโหลกมาแต่ว่า ตอนนี้คือเพดานมันใกล้พังเลยครับ เราก็สามารถสานต่อได้นะดูดิ
Follow me.
แล้วก็ให้เพื่อนกลับไปเอาระเบิดดีกว่า แล้วก็ลองเจาะดู มาไอผมก็จะมานอนเนียนตรงนี้เลยครับเมื่อกี้ไอตัวเดิมมันมาส่องบ้านนะ แสดงว่ามันกลับไปเอาระเบิดนะ เดี๋ยวมาแน่ครับ ดูดิมาแล้ว ตัวเดิมเลย แล้วก็มาดูว่า มันจะเรทยังไง นี่เดี๋ยวเราก็ปล่อยให้มันเรทก่อนเลยครับ ดูดิ จะเจาะละ นี่ โอ้โหอันนี้คือมันเรทกับระเบิดถังอะ อย่างนี้คือหลายลูกเลย มาแล้วก็ชมไปครับ เดี๋ยวรอพังเลยก็ค่อยยิงมันนะ นี่ดูดิ ตอนนี้คือเพื่อนในทีมมาว่ะ เรียบร้อยแน่ครับน่าจะไปยิงคนเรดบ้านเนี่ย นี่แล้วก็เรียบร้อยเอาจริงนี่คือน่าจะปล่อยให้มันเรดก่อนก็ได้นะแต่ไม่ทันบอกครับป่ะแต่ก็ไม่เป็นไร ตอนนี้คือน่าจะใกล้พังละ มาดูว่า จะเหลือเยอะหรือเปล่า แต่ตัวนี้คือมันเรดกับไอ้นี่เลยระเบิดถังเนี่ย นี่แล้วคือได้มา2ลูก ตอนนี้คือใกล้พังแล้ว ไม่ไงมาดูของครับ ในบ้านนี้คือจะมีของหรือเปล่า และคือมีแค่กล่องไม้ แล้วก็มีเตาครับเตานี่คือมีอยู่4เตา ไปเก็บมา แล้วก็สวยเราได้กำมะถันด้วย เฮ้ยข้างหน้าเราครับ2คนนี่ไงแล้วก็ร่วงหนึ่ง ผ่านแล้ว โว้ยอุ้ย และคือผมนึกว่าแค่2คนน่ะแล้วยังมีพวกอีกว่ะ เอาเรื่องเดี๋ยวไปใหม่ครับตอนนี้คือ3คนเลย เฮ้ยมันเปิดแล้ว นี่ไงโดนสไนไป และก็เรียบร้อยครับไป ไม่รู้ว่าบนเรือนี่คือยังมีคนอีกเปล่านะ เราไปดูของกัน ไป โอ้โหเลยถามจริง ของนี่คือมีแค่นี้เลย แต่ก็ตอนนี้คือหลายชื่ออยู่นะ ขึ้นฝั่งมาแล้ว ในน้ำก็มีคนครับแต่นี้ก็มีเนี่ย ไอ้ของนี่คือมันไม่ drop มาเลย ไม่รู้ว่า มันมีของอะไรบ้างนะเมื่อกี้เนี่ย แต่ก็ได้เตามาครับ ไอ้เตาพลังงานเนี่ย ตอนนี้มีคนอยู่ข้างหน้าเรานะ จะมายิงเพื่อนในทีมเราเนี่ย ไม่ไง มีของอะไรไหม โอเคเราได้ฟาร์มาร์ทมาครับไป แล้วก็ไปดีกว่า ไปครับตอนนี้มันก็มี airdrop ตกนะได้ดูดิ ตอนนี้มันก็มีคนอยู่ว่ายน้ำข้างหน้าเราเนี่ย เห็นนี่คือได้ 2-3 คนได้ แล้วก็ รีบดีดตัวไปเลย นี่เดี๋ยวจะไปที่เกาะเลยครับ นี่ประมาณนี้ เราก็จะพุ่งไปเลยนะ นี่ไป อะไรก็ไป ดูดิไอ้พวกนี้คือว่ายน้ำอยู่ว่ะ แต่เราไปแล้ว นี่ ผมบอกเลยว่าถ้าไปไวอย่างนี้คือน่าจะโดนโถมแน่เนี่ย เพื่อนในทีมเรานี่คือกำลังว่ายน้ำอยู่เลย นี่เจอม้าครับ น่าจะคนอยู่ตรงนี้เนี่ย โอเค มาละโอ้ย และคือโดนดักหน้าเลยจะรอดไหมเนี่ย นี่ไง และก็เรียบร้อยครับและถามจริง คือรีบซ้ำก่อนเลย จังหวะที่ผมบินมาครับยังไม่ถึงพื้นเลยแล้วก็มีคนดักละ เอาเรื่องเกือบตายเลยแล้วก็รอดมา ป่ะเดี๋ยวไปดูของนะ เอาวะแต่ก็เมื่อกี้นี่คือเห็นหลายคนมากอ่ะ แสดงว่าวันนี้คือเดือดแน่ครับ บนเกาะก็มีคนดักนะเมื่อกี้เนี่ย แล้วก็คนที่ว่ายน้ำก็มาครับน่าจะมายังไม่ถึง นี่ วะ ดูดิเจอแล้วไอ้พวกนี้เลยขี่ม้าเมื่อกี้เนี่ย สองคนนะ ลงมาแล้วนี่ไงอีกคนนึง ไล่ก็เรียบร้อยครับร่วงสองโอ้ย และคือปืนหนักทั้งสองเลย เก็บมาและคือได้สไนมาด้วย มันต้องแบบนี้ ว้า เดี๋ยวเราต้องรีบไปครับเพราะว่าเมื่อกี้นี่คือมันมีคนกำลังว่ายน้ำมาเนี่ย ไอ้ตรงที่เราดีดตัวเมื่อกี้นะ มันไม่ใช่พวกนี้ครับป่ะ นี่ตอนนี้คือกล่องเปิดแล้วนะ ไม่รู้ว่าใครกดไปแต่เราได้มาละ นี่ไง และคือได้สไนมา โอเค แล้วก็มี C4 ลูกหนึ่งครับไป แล้วก็ไปดีกว่านะ เฮ้ยโอ้โหดูดิ และเพื่อนในทีมเรานี่คือหายแล้ว นี่ไง คนหนึ่ง แล้วก็ไปหาเลยนะ แต่ไม่ต้องกลัวครับตอนนี้คือเลือดเต็มหลอดนะ แล้วก็ ไม่ตายง่ายๆครับ นี่ไงแล้วก็ร่วงไป มา เฮ้ย และคือเพื่อนหายคนหนึ่ง แล้วมีรอดคนหนึ่งครับ โอ้ยโอ้โหย ถามจริงและคือโดนหลอยว่ะ และคนเยอะจริงว่ะเพิ่งยิงตี้นี้ไปเดี๋ยวก็มีตี้ใหม่มาแต่ก็เรียบร้อยแล้วก็วาร์ปเลย มาแล้ว ข้างหน้าเราครับ นี่ไงแล้วก็ร่วงหนึ่ง ก็มีอีกนะ มาดูกันครับว่าคนนี้คือจะมีของอะไรกัน โอ้ยดูดิ ตอนนี้คือตรงแคมป์ข้างหน้าเรานี่คือหลายคนน่ะ ว้า ตรงนี้คนเด้งเดี๋ยวเล่นคนนี้ก่อน นี่ไง มีคนมาแล้วแล้วก็รีบซ้ำคนนี้ก่อนนะ มาวะลงมาละ นี่คือปืนหนักด้วยแต่ก็คนเดียวครับมา เฮ้ย นี่ไงตรงนี้คือยิงได้ แล้วก็สวย คนเดียวครับเฮ้ย โอ้โหหลังก็มาเลยถามจริง นี่ไงแล้วก็โดนว่ะ แล้วคือจะมาแบบนี้เลยไงหน้าหลังเลยแต่ก็เรียบร้อยครับแล้วก็วาร์ปมาว่ะ ป่ะแล้วก็เป็นไงกันบ้างครับวันนี้ผมบอกเลยว่าวันนี้คือเดือดมากเลยนะเราไปยิงนี่คือหลายพวกเลย แต่ก็วันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับป่ะเวลาก็ค่อยเจอกันใหม่นะวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนผมไปก่อนละ